นักศึกษาลองทบทวนสูตรดิฟนะครับในหน้า 46 นะครับครูจะทบทวนสูตร ดิฟให้ก่อนนะครับ ดิฟ c ได้อะไรครับ ดิฟ c ได้ 0 ดิฟ x ได้อะไรครับ ดิฟ x ได้ 1 ใช่ไหมครับ ดิฟ cx ได้อะไร ดิฟ cx ได้อะไรครับ ได้ค่า 4 ใช่ไหมครับ ดิฟ x กำลัง n นะครับ ดิฟ x กำลัง n ดิฟ x กำลัง n จะได้ n ตบ n มาข้างหน้านะครับตามด้วย x แล้วกำลังลดลง 1 แต้มคือ n ลบ1นะครับ ดิฟ cx กำลัง n นะครับตบ n มาคูณกับ c ก็จะได้ n คูณ c ตามด้วย x กำลัง n ลบ1เช่นเดียวกันนะครับนักศึกษาลองดูตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ y โจทย์ให้มาคือเท่ากับ 5x กำลัง 3 ลบ x กำลัง 2 บวก 2x ลบ 1นะครับลบ 1 เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ก้อนแรกคือก้อนนี้ อนุพันธ์ของมันคืออะไรครับ 5x กำลัง 3 ได้อะไรครับ 15x กำลัง 15x กำลัง 2 หมายว่าตบ 3 มาคูณกับ 5 นะครับกำลังของ x จะเหลือ 2 นะครับก็คือสูตรนี้นั่นเอง cx กำลัง n นะครับต่อไป x กำลัง 2 ก็คือสูตรนี้ x กำลัง n นั่นเองตบ n มาข้างหน้าคืออะไรครับ ลบ 2x กำลัง 1 ใช่ไหมครับและ บวก 2x ก็คือสูตร cx นั่นเองนะครับก็จะได้เท่ากับบวกอะไรครับ บวก 2 และดิฟค่าคงที่ลบ 1 ได้อะไรครับ 0 ใช่ไหมครับอันนี้คือสูตรทบทวนในเรื่องของ สูตรดิฟทั้งหมด นะครับ นักศึกษาลองดูตัวอย่างที่1นะครับจงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับตัวอย่างที่1 y เท่ากับ 3x กำลัง 2 ลบ 2x บวก 1 เพราะฉะนั้นวิธีทำเราจะได้ว่าใส่ d by dx เข้าไปทั้งสองฝั่งของโจทย์นะครับ ทั้งสองฝั่งของโจทย์ใส่ d คำว่า dy by dx เข้าไปทั้งสองฝั่งของโจทย์เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายคือ y ฝั่งขวาก็คือวงเล็บ 3x กำลัง 2 ลบ 2x บวก 2 บวก 1 นะครับ ซึ่ง d by dx ฝั่งขวามือเนี่ยเรากระจายเข้าไปทีละก้อนของ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ว่า d by dx ของ 3x กำลัง2ลบ d by dx ของ 2x บวก d by dx ของ 1 นั่นเองนะครับ ซึ่งก้อนนี้ก็คือสูตร cx กำลัง n นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น diff ตัวนี้ได้อะไรครับนักศึกษา ความหมายตรงนี้คือ diff 3x กำลัง2ได้ 6x กำลัง 1 ตามด้วยลบ diff 2ตัวนี้ได้อะไรครับ diff 2x ได้ 2 นะครับ แล้วก็ diff 1ได้ 0 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 6x ลบ2นะครับ แต่ถ้าเราทำวิธีลัดนะครับทำวิธีลัดก็คือ จากบรรทัดนี้นะครับ 3x กำลัง2นะครับ วิธีลัดของข้อนี้ก็ตอบ 6x กำลัง1นะครับ diff 2x ก็ได้ลบ2นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีเต็มกับวิธีลัดนะครับ